เอ่อครีมกันแดดดีมากค่ะ คุณน้ำค้างขอบคุณค่ะ ทุกคนดูนะคะ ตัวนี้เป็นโลชั่นบำรุงผิวกายนะคะ ผสมสารกันแดด เอส พี เอฟ เนี่ยผสมไม่เล่นๆค่ะ ผสม ห้าสิบ บวก พี เอ เนี่ยนะคะ สี่ บวก ไม่ใช่แค่ สาม บวกนะคะ ผิวกายเราต้องสวยแล้วค่ะวันนี้ไม่รำคาญในการใช้ด้วยนะคะ พี่เอกบอกว่าวันนี้ได้ลองใช้ Bright Booster แล้ว ปังมากเลิศสุดถูกต้องค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ แขนซ้ายกับแขนขวาของเราดูนะคะ นี่ คุณอาก็จะจุดตึ้ง ตึงทุกคนค่ะ มันก็คือเป็นเนื้อโลชั่นนี่หว่า เห็นไหมจ๊ะ รีบกดด่วนเลยนะ มีราคาพิเศษนะคะ ซึ่งทุกคนนะคะ จะกลับมาซื้ออีกสองหลอดแน่นอนนะคะ วันนี้ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยเงินเดือนออกเลย อยากจะทำอะไรดีๆให้ตัวเอง หรือว่าคนที่เรารักซื้อสองหลอดเลยนะคะ อ่ะดูนะคะ เนื้อมันก็เป็นโลชั่น เป็น body lotion นี่แหละค่ะ อ่ะลูบไปค่ะ เรานึกถึงตอนที่เราทาก่อนออกจากบ้าน หรือเราตอดทาก่อนที่เราจะไปเจอแดดร้อนๆนะคะ นะคะ โอ้ยสวยมากค่ะ น้องลาเต้บอกขอบคุณค่ะ ทุกคนดูนะคะ เกิดน้ำขึ้นค่ะตรงนี้ เกิดน้ำขึ้น แล้วก็เย็นสบาย ชุ่มฉ่ำแบบอาโปธาตุอ่ะ มันคือความธาตุน้ำที่มีความรู้สึกอิ่มเอิบอาบอะทุกคน สบายผิวมากๆนะคะ ถ้าน้องจะใส่เสื้อเปิดขนาดอาน้องต้องมีเพื่อนนะคะ ทาไปถึงข้างหลังนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ แต่เมื่อวานนี้อาทาใส่แค่เสื้อกล้าม พอใส่แค่เสื้อกล้ามเนี่ยเราทาให้พ้นจุดที่มันพ้นเสื้อพ้นผ้าเราออกมาก็พอ จุดที่เกินร่มผ้าออกมา น้องๆเห็นไหมว่าขนาดตุ้ยตุยคนอย่างตุ้ยตุยยังเกลี่ยสิ่งนี้ไปได้อย่างโคตร smooth นะคะ เพราะนี่คือเทคโนโลยีน้ำค่ะ เทคโนโลยี Aquatech นะคะ คือเปลี่ยนจากตัวโลชั่นให้กลายเป็นน้ำ แล้ว แล้วเขาเรียกว่าอะไรอะแล้วมันก็ซึมนะคะ แล้วน้ำเนี่ยมันก็พัดพาน่ะ มันพัดพา มันไหล เออ มันไหลไปทั่วพื้นผิวที่เราอยากจะทาไป